ครับสวัสดีครับกับรายการ
สวัสดีครับ ศรัทธามีบารมีเกิด
บารมีเกิด
ครับเป็นอีกหนึ่งช่วงนะครับ
ครับ
รายการของเราวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องความเชื่อความศรัทธาของเกี่ยวกับเรื่องราวเครื่องรางของขลังเป็นพระผงขุนแผน หลวงพ่อบุญลือเขมโกซึ่งผ่านการพุทธาภิเษกมาแล้ว9 วาระและ2พิธีใหญ่โดยมีพระเกจิพุทธาภิเษกเกิน20กว่ารูปขึ้นไปนะครับผม
ใช่ครับ
พิธีใหญ่ที่ผ่านมาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ใช่ครับ
นำโดย พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสหรือว่าที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับพระ สายเหนียวของถิ่นบูรพานั่นก็คือหลวงปู่บุญมา
บุญมานะครับ
โชติธรรมโม
ครับ
นะครับผมที่กำลัง ฮือฮาและเป็นกระแสมากเป็นกระแสขนาดนี้เราก็นำมาเผยแผ่ต่อเกี่ยวกับขุนแผนของเราเพราะท่านเสกได้
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าเสกได้เข้มขลังที่สุดนะครับท่านช่วยให้
เสกได้ เข้มขลังมากนะครับ
คาถาขุนแผนนี้ สุนะโมโล
สุนะโมโรนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวของ เมตตามหานิยมและแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
ครับค้าขายเจรจาเข้าหาผู้ใหญ่ดีมากเลยครับ
การเงินการงานคล่องแคล่วเจริญรุ่งเรืองนี่เขาเรียกว่าถ้าคุณ ตามกระแส คุณจะไม่พลาดรุ่นนี้
ถูกต้องครับ
เพราะว่ากระแสรุ่นนี้ทุกเกจิหลวงพ่อรวยหลวงปู่สุขยโสธโรหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมและ
หลวงพ่อเพย
หลวงพ่อเพยวัดบึงนะครับ พระอาจารย์อุ่นใจวัดถนนโค้ง หลวงพ่อบุญลือจะเสกปิดท้ายในวันที่27 กุมภาพันธ์นี้แล้ว
วาระที่7นี่เป็นพระอาจารย์ต้นหรือเปล่า
พระอาจารย์ต้นด้วย
พระอาจารย์ต้น
วาระที่7นะครับอยู่ที่หนองยางเป็นพระหนุ่มไฟแรงอีกหนึ่งรูปที่เก่งมากร่ำเรียนวิชามาจากประเทศเขมร
เอ๊ะที่ 8สิเพราะที่7ที่สระบุรี
ที่ 8 นะครับผมท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความเชื่อความศรัทธาของพวกเรานะครับผมก็ทักทายกันได้ตอนนี้เราไลฟ์สดไปด้วยเราทำรายการไปด้วยท่านที่มีเรื่องราวอยากจะสอบถามพวกเราก็
ใช่ไหม
สอบถามกันเข้ามาในไลฟ์สดของพวกเรามีทีมงานดูอยู่
ใช่
ท่านถามมาแล้วทีมงานเราจะถามแล้วเราก็จะตอบไปเขาเรียกว่าพูดคุยสื่อสารออนไลน์
ใช่ครับ
ให้กับพี่น้องทางบ้าน เขาเรียกว่าอะไร
สื่
สื่อสารไร้ขีดจำกัด
อ ใช
นะครั่บท่านที่อยู่บ้านก็พูดคุยกับเราได้
ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เราไลฟ์สดไปด้วยนะครับท่านสามารถที่จะ สื่อสารกับเราได้หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทราบรายละเอียดหรือว่ายังไงก็โทรมาได้เลยนะครับนะฮะเบอร์ที่เสียวิวให้ไปเมื่อกี้เนาะ
0924524949 นะครับ งวดนี้
ครับก็เป็นว่าขุนแผนนะครับขุนแผนพรายสี่แม่เนี่ยใครไม่มีแล้วเนี่ยโอ้โหท่านจะเสียใจ
ถือว่าตกขบวน
พลาดมากๆว่าตอนนี้ต่างประเทศมีการสั่งออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาแล้วนะครับ
เป็น
มีการรับงานเข้าจากต่างประเทศแล้ว
ทา งมาเลเซียนะทางมาเลเซียตอนนี้ก็มา2
ครับ
ลังแล้วนะครับ
ครับ
ไม่มีสิงคโปร์ด้วยนะ
<laughs> ครับ
สิงคโป
สิงคโปร์ก็สั่ง
ร์ก็สั่ง
สิงคโปร์เนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่เคยที่หลวงพ่อบุญลือท่านเคย
ครับ
เคยไปใช่
ใช่
ไปสักยันต์มาไม่ใช่
เคยไปสักยันต์ไปทำ
ไปทำน้ำมนต์
น้ำมนต์ฮะไปทำน้ำมนต์อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรให้กับชาวสิงคโปร์ที่เมื่อสมัยก่อนเนี้ย
ไปทำ
ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อบุญลือเนี่ยเขาจะศรัทธาและเคารพนับถือหลวงพ่อบุญลืออย่างยิ่งเลยนะครับ
ตอนนี้ เขาเข้าประเทศไทยไม่ได้เนื่องจากโควิดนะครับปกติก็จะมาเป็นรถตู้บ้างนะครับเดือนหนึ่งก็จะมา 2-3 เจ้านะครับ
วิดโค ใช่มาเป็นกรุ๊ปเที่ยว
เพราะว่าหลวงพ่อบุญลือท่านจะเด่นเรื่อง เมตตามหานิยมอย่างเช่นว่าคาถาที่ท่านใช้ติดตัวของท่านประจำก็คือคาถาณหัวใจเศรษฐีต้นฉบับหัวใจเศรษฐีหลวงพ่อบุญลือเขมโกท่านมีคาถาประจำของท่านนะครับซึ่งต่างชาติชอบมากเพราะว่าได้ไปแล้วได้มาแบบฟุกๆค้าขายร่ำรวยนะครับก็มีโชคมีลาภ
ครับ ใช่ครับ
อยู่เรื่อยๆสำหรับท่านที่ได้คาถาของหลวงพ่อบุญลือถ้าท่านจารย์ เขียนยันเจาะจงลงไปในกระเป๋าตังกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นมือถือก็ดีนะครับงานจะเข้ามาเงินจะเข้ามานะครับ
ใช่ ครับและก็ที่จะจับเงินจับทองได้ดีเลยคือเวลาท่านจารให้ที่มือนะครับ
ที่มือครับ
แล้วถ้าจะเกิดว่าจะเจรจาค้าขายให้มีเสน่ห์ให้มีคนเอ็นดูให้มีคนเมตตาก็คือท่านจะเจิมที่หน้าผาก
เติมที่หน้าผากเขาเรียกว่า
เปิดโชคเปิดลาภ
คาถา ใช่พี่แล้วก็เป็นคาถานี้เป็นคาถาของ หัวใจฉิมพลีหรือว่าหัวใจพระศิวลี
พระศิวลี
นั่นเองก็คือไปที่ไหนจะมีโชคลาภไม่อดอยากไม่ยากจน
ครับ
นะครับพอจะหมดก็เข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะครับผมไม่มีคำว่าอดนะครับพอจะหมดมันก็เข้ามา
ก็มี ครับถึงอาจจะไม่ได้เข้ามาเป็นก้อนใหญ่หรือว่า เป็นเงินที่เข้ามาแบบทำให้เราเป็นเศรษฐีเลยแต่ก็ทำให้คุณไม่อดนะครับมีกินเรื่อยๆมีให้เราแบบหลุดจาก ความทุกข์ลำบากตรงนั้นไปได้
ครับผมบางท่านอาจจะเดือดร้อนอย่างเช่นพระศิวลีขนาดเดินไปในที่ธุดงค์ไปในป่าก็ยังมีเทวดาลงมาใส่บาตรให้
ใช่
ลงมาอุปถัมภ์ประถัมภ์เขาเรียกว่าไม่ขาดแคลนนะครับผมก็จะมีคาถาตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
คาถาหัวใจฉิมพลีก็คือถือว่าเป็นคาถาประจำตัวของหลวงพ่อบุญลือเขมโกก็คือนั่นก็คือคาถาณหัวใจเศรษฐี นะครับผม
ครับ
ก็มาบวกกับขุนแผนอันนี้ขุนแผนนี้เนี่ยมวลสารทุกท่านก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่า
โอ้โหถ้า
เด็ด
ติดตามใช่ถ้าติดตามนี่จะรู้ว่าเด็ดมากๆไม่ต้องปลุกใส่ก็
เด็ดมากๆขลัง
ขลังมากแล้ว นะครับ
แถมเรายังเดินสายปลุกเสกทั่วทุกพื้นที่นะครับพิธีใหญ่พิธีดังล่าสุดนี่พิธีบวงสรวงใหญ่
ใช่ครับ
อีกหนึ่งพิธีอยู่ที่ปราจีนบุรีมีฤาษีทั่วฟ้าเมืองไทยมานั่งอธิษฐานจิตด้วย
ใช่ครับ
ปลุกเสกด้วยฤาษีเราพูดได้ไหม
ได้ครับได้
ได้เลยฤาษีก็ถือว่าเป็นผู้อยู่ในปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมและมีวิชาอาคมเขาเรียกว่าสายฆราวาสนะครับที่มีเกี่ยวเก่งกล้าเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยม
ใช่ครับ
บอกว่าได้ขุนแผนรุ่นนี้ไปมีกินตลอดปีแน่
ครับ
ใช่ครับ
มีกินตลอดปีแน่
ก็คือไม่อดนะครับไม่อด
ถ้า
นะครับไม่อดแล้วก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับใครที่ว่าดวงตกหรือว่า มีเคราะห์มีอะไรถ้าพกขุนแผนไปมันก็จะช่วยทำให้การที่เราดวงตกไม่มีโชคไม่มีลาภเนี่ยมันก็จะไปช่วยเสริมให้เราอาจจะมีขึ้นมาบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับขั้นโอ้โหจะต้องมีตูมเลยรางวัลที่หนึ่งเลยมันก็ไม่ใช่นะครับแล้วแต่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย
ครับ
แล้วก็บางครั้งก็อาจจะขึ้นอยู่ว่าดวงของเราเนี่ยถูกชะตากับวัตถุมงคลหรือหลวงพ่อองค์ไหนด้วยนะครับตรงนี้
ครับผมนะฮะเป็นบุญวาสนาของเราด้วยที่ทำมานะครับผม
ใช่ครับ
ครับก็พูดคุยกับเราผ่านหน้าจอ รายการศรัทธามีบารมีเกิดได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราไลฟ์สดไปด้วยเราทำรายการสดไปด้วยนะครับพูดคุยกับพวกเราได้หรือว่าอยากสื่อสารอะไรกับพวกเราก็บอกมาได้
อยากจะถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ
หรือว่าท่านมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องความเชื่อความศรัทธาที่ท่านประสบ
อือฮึ
กับตัวเองมาเจอกับตัวเองมาเรื่องลี้ลับเรื่องเหนือธรรมชาติ อยากให้เราไปสัมภาษณ์ ติดต่อมาที่รายการเรา
แจ้งมาครับใช่ครับ
เราจะบุกไปถึงบ้านท่านก็ได้
ครับ
หรือว่าท่านอยู่ใกล้สตูของเราก็มาที่สตูของเราเพราะว่าสตูของเราทำหมดไปหลายล้านนะครับ
<laughs> ครับ
ล้านเกือบ2 ล้านนะครับสตูของเราทำมาใหม่นะครับสตูของเราก็มาออกที่รายการของเราได้อย่างน้อยเราก็มีกาแฟทาน
ครับ ครับ ครับ
หรือใครถ้ามีคนเขาอยากจะนำเอาผลิตภัณฑ์มาถ่ายทอดที่สตูนี้ได้ไหมครับ
ถ้าท่านมีผลิตภัณฑ์อยากจะเอามาถ่ายทอดหรือว่าอยากเอามาเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าอยากเอามาโฆษณาให้เราพวกเราโฆษณาให้
ก็
ก็
ก็ยินดีครับ
ครับก็โทรมาดีกว่าเนอะให้เขาโทรมาคุยกัน
ในช่วง เดือนแรกเนี่ย
อือฮึ
เราจะ โปรโมทให้ฟรี
อ่า
ฟรี นะครับเดือนถัดไป ก็การค้าขายได้ดีเราค่อยพูดกัน
อ่าฮะก็เหมือนว่าเราก็ช่วยลงทุนให้อีกทางก่อน
ถึง ครับถือว่าเป็นค่ากาแฟค่าน้ำค่า อะไรให้พวกเราแค่ได้จัดรายการ
อือฮึ
นะครับผมแค่นั้นเอง
เพราะเรามีคนติดตามของเราพวกเราอยู่แล้ว
เรามีคนติดตามอยู่ใน
โซเชียล
โซเชียลของเราก็เยอะอยู่นะครับเรามีเพจอยู่4เพจนะครับแล้วก็เรามีกลุ่มใหญ่ของเราอยู่เกี่ยวกับเบื้องหลังในการถ่ายทำหนังหรือว่าละครหนังสั้นนะครับเกี่ยวกับรายการต่างๆก็มีนะครับของคุณ พี่แสงนะครับคุณไชยภัทรทำไว้อยู่นะครับผมอ่ะคุณดูไปด้วยทำรายการไปด้วย
ครับผม
คือรายการเราก็สบายๆนะครับ ก็ที่มาพูดคุยตรงนี้วันนี้ เราไปทำการ คละเนื้อ
ใช่ครับ
พระผงขุนแผนหลวงพ่อบุญลือที่อุโบสถวัดจำปา
ครับ
โดยที่มีหลวงพ่อบุญลือเมตตามานั่งเป็นสักขีพยานให้
ใช่ครับ
และก็มีรองติ๋มมาเป็นสักขีพยานมีพระอาจารย์ที่วัดมาคอยดูแล ดำเนินความสะดวกให้กับพวกเราด้วยนะครับเราก็คือเป็นรายการค้าเนื้อในราคาจองที่แสนถูกนะครับ
ครับ ใช่ครับองค์ละ89 บาท
หนึ่งลังลังละ
8,900 บาท
แถมตะกรุดทองคำ3 ดอก1 องค์ การันตีตะกรุดทองคำอีก2องค์ใน1ลัง
ตะกรุดทองคำ2
และ
ดอกด้วยนี่ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
1ดอก1องค์อย่างละองค์
อ๋ออย่างละองค์
2ดอก2องค์นะครับแล้วก็ตะกรุดเงินอีกมากมายตะกรุดทองแดงอีกมากมายแล้วก็
อ๋อ ครับ
ท่านที่ยกลังยังจะได้รับ พระขุนแผนพิมพ์เล็กอีก10องค์เอาไปเลย
10 องค์เอาไปเลยแล้วแถมตะกรุดทองคำ3 ดอกให้อีก1 องค์ไปเลย
1 องค์รับฟรีเท่ากับว่าใน1ลังท่านจะได้รับพระผงขุนแผนพายสี่แม่ของหลวงพ่อบุญลือเนี่ย111องค์
ครับ ถูกต้องครับ
ครับผมสุดคุ้มในการสั่งจองพระในครั้งนี้ ท่านจะเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดในการจัดงานวันเกิดหรือเอาเป็นของฝากไปให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำบุญบ้านในการมีงานบวชงานแต่งหรือว่ามีกิจกรรมทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าเกี่ยวกับงานมงคลต่างๆและท่านไม่มีของขวัญที่เป็น มูลค่าสูงๆแต่ท่านสามารถบูชาพระขุนแผน ของหลวงพ่อบุญลือเนี่ยไปเป็นของแจกในงานได้
ใช่หรือเอาฝากญาติพี่น้องก็ได้นะครับเพราะว่าเราอยากจะให้พี่น้องของใครที่ค้าขายหรือว่าทำงานเกี่ยวกับงานเป็นเซลล์หรือว่า เป็น ขับวินหรือว่าเป็นพวกรับจ้างอะไรเงี้ยท่านเอาไปฝากกับญาติพี่น้องของท่านเลย
ครับผม
รับรองได้เลยให้เขาห้อยเอาไว้รับรองได้จะมีเมตตาดึงดูดดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใคร ที่อยากจะ ไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรก็ขอเลยขอกะแม่สีจำปาแม่สีสมนึกแม่สีสมบัติแล้วก็แม่สีสำรวยได้
แม่สีสำรวย
เลยนะครับเพราะว่าเราขออธิษฐานจิตปุ๊บเดี๋ยว พวกสี่แม่เนี่ยเขาจะไปเรียกเขาจะไปดึงคนมาให้นะครับทำให้ มีคนเข้ามาทำให้มีเมตตามีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่สีทั้งสี่แม่สีทั้งสี่แม่นะครับก็ยังมีจิตวิญญาณยังมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
อยากจะช่วยเหลือ
ใช่อยู่ในสายขาวนะครับอยู่ในประมาณว่าเขาก็ต้องการที่จะทำบุญนะครับเราก็ต้องทำบุญให้กับเขาด้วยนะครับ
ให้ ครับ ครับ
ถ้าอยากจะสั่งจองต้องสั่งที่ไหนตอนนี้
ก็ถ้าเกิดว่าสั่งผ่านรายการก็ได้หรือว่าโทรมาที่ 063-196-4691 นะครับหรือติดต่อที่เบอร์เสียวิวก็ได้ครับ
ครับผมหรือว่าท่านสามารถไปสั่งจองที่วัดจำปาได้เลย
ครับ
ที่ตู้พระบูชานะครับหรือว่าสั่งจองตามเบอร์ที่ คุณอั๋นได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็สั่งจองได้ตามเบอร์โทรที่ทางรายการให้ไว้ก็ได้ซึ่งจะเป็นราคาจอง
ครับ ครับราคาจองครับ
เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น
ใช่ครับ
หลังพระออกเราค่อยมาว่ากันใหม่
ครับ
ตามกระแสการตลาดขึ้นลงความต้องการและผู้ที่เอาไปใช้แล้วมีประสบการณ์ในการ บูชาพระเครื่องรุ่นนั้นๆ
ปลุกเสกวาระสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
วันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับวันที่
ครับ
27 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันที่ตรงกับวันเสาร์นะครับ
ครับผม
เป็นเสาร์ห้าด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่เสาร์ห้าแต่ว่าตรงกับวันเสาร์ก็คือวันเสาร์ก็คือวันแรง
วันแรง
นะครับเพราะว่าหลวงปู่บอกว่าวันเสาร์ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับปลุกเสกเสร็จแล้วท่านสามารถรับพระกลับบ้านได้เลยเพราะว่าเราผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาแล้ว9วาระใหญ่นะครับ9วาระมีพระเกจิพุทธาภิเษกมากกว่า20เกจิ นะครับ
ครับแล้ววันที่ 27 นี้นะครับในวันปลุกเสกถ้าใครอยู่ใกล้แถววัดจำปาหรือว่า มีจิตศรัทธาที่อยากจะไปกราบหลวงพ่อด้วยก็เชิญที่วัดได้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไปเราก็ จะมี ขุนแผน พิมพ์เล็กแจกให้
ก็มีครับ
คนที่ไปร่วมงานนะครับเราก็จะมีแจกให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ คุณอั๋นครับ
ครับผม
เรื่องขุนแผนเนี่ย คือราคาย่อมเยาตามเศรษฐกิจตามสภาวะช่วงนี้
ครับ ครับผม
นะครับ ก็คือว่าท่านที่อยาก ไม่มีพระบูชา ไม่มีพระที่จะห้อยคอหรือว่าไม่มีพระที่จะเอาไปแจกตามวัดต่างๆญาติโยมก็สามารถมาจองมาเช่าพระขุนแผนของหลวงพ่อบุญลือเนี่ย ไปแจกตามวัดต่างๆได้หรือว่าไปแจกตามงานต่างๆได้
ได้ครับ
นะครับเอาไปแจกให้ลูกน้องได้
ใช่ครับลูกน้อง
โรงงานอย่าเอาไปแจกเพื่อให้ลูกน้องในช่วงของขวัญสำหรับให้ลูกน้องก็ได้
เป็นของขวัญ ใช่ปีใหม่สงกรานต์วันเกิดอะไรเงี้ยเรามีลูกน้องที่อยู่ตามโรงงานหรือว่า มีลูกน้องที่อยู่ในสถานที่งานของเราต่างๆเงี้ยเราอยากจะให้เป็นของที่ระลึกกับลูกน้องเราโดยอยากจะให้สิ่งดีๆอยากให้ลูกน้องเราเนี่ยมีเมตตาอยากให้ลูกน้องเรามีโชคมีลาภมีเงินมีทองค้าขายอะไรได้ดีเนี่ยก็เอาสามารถเอาไปฝากลูกน้องท่านก็ได้นะครับ
ครับผมหรือว่าท่านทำกฐินผ้าป่า
ใช่ครับ
โดยเฉพาะผ้าป่านี่นะครับ ยังไม่มีพระที่จะเอาไปแจกสามารถมาจองพระรุ่นนี้เพื่อจะเอาไปแจกได้
ครับ ครับ
ท่านเช่าบูชาองค์ละ89 บาท ท่านก็เอาไปมอบให้สำหรับโยมที่ทำบุญ199ได้หรือว่า100 บาทขึ้นท่านก็เอาไปแจกได้
ครับ
เพราะว่าพระรุ่นนี้ไม่จำเป็นจะว่าวัดนู้นวัดนี้เพราะว่าเราเดินสายไปพุทธาภิเษก
ครับ ปลุกเสกทั่วเลยครับ
มากกว่า20เกจิ
ครับ
ซึ่งควบคุม เรื่องพุทธคุณความเข้มขลัง แน่นอนตัวนี้
เขาบอกว่าขอเลขหน่อยจะได้ไม่ต้องนอนดึก
นะ ขอเลขเด็ดงวดนี้ใช่ไหมฮะ งวดนี้อ่ะคุณ
เขาว่า3มาเขาว่า8มา
สามมา
ใช่
ต่อถ้าอยากให้สามมันมาแรงก็ต้องเปิดเลข3นะฮะถ้าเกิดว่ากดเลข0เนี่ย
กด
ดับ
ดับครับ
นะเขาเรียกว่าศูนย์ดับสามมาแรง
ศูนย์มันดับครับ3มาแรง
อันนี้เราพูดถึงพัดลม
ครับ
ทุย
พูดทำไม
<laughs> จะพูดทำไมเนี่ย
รายการคือเราไปสไตล์เนาะ
รายการเราก็อย่างนี้แหละฮะเราพยายามจริงจังแล้วนะครับเนี่ย
ครับ ครับผมแต่มีคนไม่จริงจังใช่ไหมครับ
มีคนไม่จริงจังอยู่นะครับเพราะว่าติดตลกอยู่นะครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วรายการเราก็ตลกตลกฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับรายการ
ครับ
เที่ยวไปสไตล์ไชยภัทร
ครับ
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
ครับ
แล้วก็ช่องของคุณ
อันจ้า Channel นะครับ
ไอ้ที่มีอะไรได้ที่ไปใส่ผ้าอะไรร้องใช่ไหม
ร้องเพลงชอบไป lip sync เพลงคนอื่นเขานะครับนี่เดี๋ยวจะจับลิขสิทธิ์ด้วย
<laughs> น้อง
นะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ
เขา cover
ผมเรียนกฎหมายมานะครับผมรู้อยู่แต่ว่าคุณอย่า ไป ว่าลงไปในช่องทำเงินนะคุณโดนแน่
อ๋อ ไม่
ลง cover สนุกสนุก
ใช
ทำเพื่อ่ความบันเทิง
ถูกต้อง
นะครับไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ได้ครับ
ครับ
ส่วนช่องของผมก็ ยายแหวง Channel นะครับยายแหวง Channel ก็จะมีเรื่องราวของตลกบ้างเรื่องราวที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างตามภาษาของผม
ก็ขำๆไปครับนะครับทำไปเล่นๆสนุกสนุก
นะครับผม ตามภาษา ก็เรามาพูดถึงสาระความรู้เกี่ยวกับตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็คือว่าอยากให้เช่าขุนแผนรุ่นนี้ถ้าท่านตามกระแส พระเครื่องถ้าท่านต้องการพระที่มีพุทธคุณสูงไว้บูชาหลวงปู่บุญมาเสกหลวงพ่อรวยเสก หลวง พระอาจารย์อุ่นใจเสกหลวงพ่อบุญลือเขมโกเสกหลวงปู่สุขยโสธโรเสกหลวงพ่อเพยวัดบ้านบึงเสก หลวงพ่อวัดไก่จ้น หลวงพ่อประยูนเสกพระอาจารย์ต้นเสก อีกหลายเกจิ
และก็ มีเหล่าบรรดาพระฤาษีนะครับอีกเป็นจำนวน
เขาไม่เรียกว่าพระคุณเขาเรียกว่าฤาษี ฤาษีเลย
ก็ฤาษีนะครับ
ฤาษีเลย
อีกหลายตนมากเลยครับที่มาร่วมนั่งปลุกเสกอธิษฐานจิต
ในพิธี
ใช่
นะครับผม
นะครับแล้วก็พิธี ของขุนแผนพายสีแม่เนี่ยได้เข้าพิธีใหญ่มาถึง3วาระแล้ว
ครับวาระใหญ่
นะครับวาระใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
ซึ่งท่านได้ขุนแผนพายสีแม่ไปติดตัวหนึ่งองค์เท่ากับว่าท่านจะมีเกจิ เกินกว่า20รูปปกปักรักษาแล้วก็คอยอำนวยอวยชัยให้ท่านอยู่
ครับผม
นะครับอ่ะ
ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีสายเข้ามาไหมฮะ
ก็มีสายเข้ามาครับ บอกว่าพิธีกรทำไมแต่งใส่กางเกงขาสั้นครับ
เขาเห็นด้วยเหรอครับ
อ๋อ ไม่ในปกติ ถ้าเกิดว่าเป็นในรายการเราจะถ่ายแค่ครึ่งท่อนเองนะครับครึ่งท่อนนะครับก็สังเกตดูเวลานักข่าวที่เขาสัมภาษณ์นั่ง
ครึ่งท่อนนะครับ
อยู่ที่โต๊ะข่าวก็จะเห็นแค่หน้าโต๊ะกับท่อนบนท่อนล่างเขาอาจจะไม่ได้ใส่อะไรก็ได้อุ้ย
ครับผม
<laughs> เขาอาจจะใส่แต่ว่า มันไม่ได้เห็นถึงท่อนล่างนะฮะ
สวัสดีทุกท่านนะครับกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอ ท้ายนิดนึงเสียว่า
ครับ
ใครที่อยากได้ต้องทำยังไง
ใครที่อยากได้วัตถุมงคลพระผงขุนแผนรุ่น มหาเศรษฐีบารมีพระเกจิปลุกเสกมากกว่า20เกจิรุ่นพรายสี่แม่แม่สีสมนึกแม่สีสมบัติแม่สีสำรวยแม่สีจำปาในครั้งนี้ติดต่อไปที่ วัดจำปาได้เลยนะครับไปที่วัดจำปาถือว่าไม่สะดวกในการไปวัดจำปาติดต่อมาที่เบอร์โทรทางรายการเราครับ
ครับ
0924524949 นะครับ
0631964691 นะครับ
อันนี้เป็นเบอร์ส่วนตัวของคุณ
ใช่ครับ
โทรยืมตังค์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเพราะผมก็ไม่มีตังค์เหมือนกันครับ
ฮะโอ้โหพิธี
ฝากรายการนิดครับ
ต้องดักคอไว้ก่อน
ฝากรายการครับ รายการของเราก็ จะเผยแผ่อีกที่หนึ่งทางช่อง YouTube นะครับ
ครับ
กับรายการเที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรและก็อีกหนึ่งรายการที่เรากำลังถ่ายทำเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาเรื่องลี้ลับเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องที่เป็นกฎเกณฑ์ของกฎแห่งกรรมนั่นก็คือเกี่ยวกับความเชื่อและความศรัทธาครับรายการศรัทธามีบารมีเก
ครับ บารมีเกิ
ิ
ด
ดติดตามทางช่อง Channel นะครับ YouTube Channel นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ไม่ใช่ติดตามช่องเที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรหรอ
ก็มันมี2ช่องที่เราเครือกันอยู่นะฮะก็กดเข้าไปใน
อ๋อ
YouTube ก็จะเจอเลย2 รายการนี้จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับผมก็
จะ อันนั้นเพจใช่ไหมเพจ
มีเพจด้วย4เพจ
มีเพจด้วยนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มของเราด้วย
ใช
เรามีหลายช่องทางที่จะเผยแผ่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับหรือว่าท่านมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเกจิต่างๆอยากให้พวกเรา
่ ใช่ครับ อยากจะให้เรานำเสนอ
ไปนำเสนอหรือว่าเผยแผ่บารมีของครูบาอาจารย์นั้นๆหรือว่าอยากให้เราไปช่วยเหลือวัดที่ยังไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ
อยากให้เราไปเผยแผ่ไปทำรายการให้เพื่อจะหาปัจจัยสร้างสา
อืม
สาธารณประโยชน์ให้กับทางวัด
ครับ
เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป
อือฮึ
ขาดศาลาขาดโบสถ์ขาดห้องน้ำหรือว่าห้องครัวหรือว่าเกี่ยวกับวัดวาอารามบอกเรานะครับเรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางเผยแผ่ให้นะครับ
ครับ
หรือว่าท่านจะ มีพระเกจิเขาเรียกว่า ช้างอยู่ในป่า
อือฮึ
นะครับเสือที่ยังไม่ออกมาจากถ้ำ
อือฮึ
ท่านมีของดีท่านมีเกจิดีๆอยากแนะนำ
อยากจะแนะนำให้เราไปเผยแผ่ก็ติดต่อมาเลยครับเราไม่หวั่นต่อความยากลำบากนะครับ
ให้เราไปสัมภาษณ์ ไปทุกสถานที่
ครับให้เราลุยเข้าไปในป่าในดงเราพร้อมนะครับถ้าท่านต้องการอยากจะให้เราไปเผยแผ่
ครับผม ครับยินดีครับ
บารมีของท่านนะครับ
ยินดีครับผมนะฮะติดต่อมาที่รายการพวกเราได้นะครับยินดีเป็นสื่อกลางเผยแผ่ให้กับทุกท่านนะครับเกี่ยวกับรายการพวกเรานะครับ
ครับ
เพราะว่ารายการของเรามีสองสามรูปแบบอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
รายการเรามีหลายรูปแบบมีรูปแบบตลก ขำขันเฮฮา
ขำขันเฮฮา
ไร้สาระบ้าง
ครับซีรีส์หนังละครหนังสั้นอะไรเรามีหลายรูปแบบนะครับ
ครับ มีทั้งสาระและไม่มีสาระเราก็มีตลกตลกก็มี
รายการก็มี เที่ยวเที่ยวก็มีกินก็มี
นะครับ
มันครบทุกรสชาติเลยอ่ะของเราอยู่หมด
ตอนนี้เราก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเกจิ
ใช่
เรื่องราวของความเชื่อความศรัทธา
ใช่ครับ
ดีมากๆถ้าท่านชอบของดีพุทธคุณดีมวลสารดีเสกดี พิธีดีอะไรดีหมดเลย
ดีหมดเลยครับ
คุณไม่ควรพลาดขุนแผนรุ่นนี้
ครับถ้าคุณพลาดก็หมายความว่าคุณพลาดครับ
ตกขบวน
ตกขบวนแน่นอน
อ่า
นะฮะ
เพราะรถไฟของเราไปเร็วมาก
ครับผม
ใช่ ดูเหมือนว่าขุนแผนเราจะนิ่งๆนะดูเหมือนไม่ค่อยเคลื่อนนะแต่เหมือนเนี่ยก็เราจุดใจเลยอ่ะ
จะขึ้นใต้น้ำ
ไปเรื่อยๆเพราะว่าทุกท่านเห็นว่าเราตั้งใจในการทำรุ่นนี้
โอ้ขึ้นไปปุ๊บ ครับ
ขอบคุณนะ
ครับ สุดท้ายท้ายสุดเราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการศรัทธามีบารมีเกิด ของเรามาโดยตลอด
ครับ ครับ
ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการพวกเรา กด ซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วย
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมมีอะไรก็แนะนำหรือว่าชี้แนะพวกเราได้นะครับ
ครับ
ขาดตกบกพร่องต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วย
ครับ
นะครับผมอยากให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในการจัดรายการ แนะนำเรามาหรือว่ามีสิ่งดีๆก็อยากให้เรา
ครับ อยากให้เรานำเสนอ
เผยแผ่ติดต่อมาที่รายการเราครับผม
ครับ ครับติดต่อมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับเรามาคุยกันนะครับว่าท่านมีดีอะไร
ครับผม ครับ
นะครับถ้าท่านมีดีอยากให้เรานำเสนอเราก็ยินดี
เราไปครับ
ครับเราก็ยินดีนะครับ
นะครับ เราต้องการไปสัมภาษณ์ให้เห็นถึงความจริง
ถูกต้องครับ
นะครับผม
เราก็อยากเห็นจริงๆเหมือนกัน
เราอยากพิสูจน์
ถูกต้องเพราะเสี่ยมิวนี่เป็นคนที่แบบชอบพิสูจน์มากๆเลย
นะครับกับรายการเรา ครับผมเพราะว่าให้ตรงกับรายการเรา
นะครับ ใช่
เรามีความศรัทธา
บารมีเราก็ต้องเกิดอยู่แล้วครับ
เกิด ครับผมท้ายสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐี
สุดท้าย ครับ ครับ
การงานเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ค้าขายกิจการขอให้ราบรื่น
ครับให้มีโชค
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ให้มีโชคให้มีลาภนะครับรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน
ไม่ได้เงินล้าน เอาเงิน
พอ
ล้านไปเลย
ก็เดี๋ยวที่ หลับก็ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้เงินแสนพอเดินก้าวออกจากที่นอนก็ได้เงินล้าน
ตื่นได้เงินแสน สาธุครับ ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ